Best Female Artist of the Year BOWKYLION นิชาดา วีระสุทธิมาศสังกัด What the Duck
เจ้านายคะต้องการอะไรอีกอ่ะก็สั่งมาได้เลย
ดีใจเหมือนเดิมดีใจมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณ Guitar Mag มาก ๆ ค่ะ ขอบคุณ What the Duck ขอบคุณแฟน ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันเสมอมาตั้งแต่เพลงแรกจนมาถึงเพลงนี้ ทุกรางวัลที่ได้ทุกผลงานที่ทำจุดมุ่งหมายอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย นอกจากที่อยากจะทำเพลงให้คนฟัง แล้วก็อินในผลงานของเราแล้ว เรารู้สึกอยากจะทำเพลงให้ inspire คนที่ยังไม่กล้าทำสิ่งที่ตัวเอง อาจจะรักหรืออาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองจะตามหาความฝันยังไง หรือว่าจะดำรงชีวิตอยู่ในความเป็นจริง อยากให้ทุกคนกล้าที่จะทำรางวัลนี้การมายืนอยู่ตรงนี้เกิดจากการที่โบลองทำถูกทำผิดมามากมายเลยค่ะ อยากให้ทุกคนที่ไม่เคยกล้าลองทำอะไรใหม่ ๆ หรือว่ายังไม่กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ว่าเราจะรักมันจริงไหม ลองทำมันด้วยหัวใจจริง ๆ ดู แล้วสิ่งนี้จะรักคุณตอบด้วยค่ะ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ อย่าอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีโอกาสได้ทำถ้ายังไม่ลองได้ทำอย่าคิดว่าตัวเองกาก ถ้าคุณกาก จงเป็นกากเพชรขอบคุณค่ะ